สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและนักลงทุนที่น่ารักทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงนะครับ <laughs> คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งครับเมื่อวานหุ้นเช้า เมื่อวานฮั่งเส็งจีน นิเคอิเมื่อวานนี้เจาะหมดนะครับแสดงว่าเริ่มเดินดีขึ้นมาหน่อยเนาะไม่ต้องรอตามทุนนะครับเหมือนว่าไม่ต้องรอตามทุนนะอย่างน้อยมีทุนแล้วไปมีกำไรแล้วจะไปเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อขึ้นอยู่กับท่านแล้วกันครับโอเคครับฮั่งเส็งเช้านี้ถ้าชอบตามครับไม่ชอบผ่านครับฟังผมเสร็จพิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับฮั่งเส็งเปิดที่บวกครับตอนนี้ลงลบไปแล้วนะครับลงลบไปแล้วซึ่งไม่รู้มันจะดีดกลับไปบวกหรือเปล่านะครับผมคิดที่ลบนะครับฟังให้ดีนะครับ กรุณาดูเป็นแนวทางนะครับผม ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมครับยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะครับกรณีมีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับอวยพรก่อน <laughs> ฮั่งเส็งวันนี้เด่น8ครับ08 28 38 48 68 98 89ครับโอเคร้อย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 ไม่4ก็6ผมว่านะ เน้นไม่ที่6ครับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านครับฝากบอกไว้ครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ เลขผมเล่นบนล่างตรงไปกลับนะครับ3ตัวเล่น3กับ6กลับนะครับ ฟังให้ผมตั้งแต่ฟังผมให้ดีครับตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปครับฟังดีกว่ามาแคปครับ นะครับ100คืออะไรก็เอา6ไปมัด608 628 638 648 668 698นะครับเน้นหลักร้อยไปที่6นะครับถ้า4มาขออภัยครับถ้า4มาขออภัยนะครับแต่ถ้าท่าน เล่นเริ่มผ่านกันได้อัดคลิปยาว ติดอ่างอีก <laughs> แต่ถ้าท่านชอบ4ท่านก็เล่น104ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมว่า6นะครับผมว่า6นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับเดี๋ยวเจอกันในไต้หวันครับเมื่อวานไต้หวันก็เด้งบนล่างนะครับเมื่อวานหุ้นเดินดีไม่ดีระดับหนึ่งเลย น่าจะมาเกิน 70-80% ครับเมื่อวานนี้สำหรับหุ้นเนาะ ขอให้เดินต่อวันนี้ครับสวัสดีครับ